เจ้าบ่าวเปิดใจโมโหถูก ออแกไนซ์ เทก่อนจัดงานแต่งหนึ่งวัน จากกรณีผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่งค่ะได้โพสต์คลิประบุว่างานแต่งเรา สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่เราโดน ออแกไนซ์ เทงานก่อนวันจริง หนึ่ง วัน ซึ่งทางแอดมินของ ออแกไนซ์ ส่งข้อความมาแจ้งหาเจ้าบ่าวว่าเจ้าบ่าวคะพอดีทางเราไม่สามารถเดินทางไปจัดได้ เนื่องจากของไม่พอ แล้วงานทำยังไม่เสร็จทางเราขออนุญาตคืนเงินให้นะคะ ส่วนเงินที่มัดจำมาพรุ่งนี้จะโอนคืนให้ค่ะ ทางเจ้าบ่าวเลยตอบอย่างทันควันว่าจุดๆครับกูจะไปหา ออแกไนซ์ จากไหนทันครับ หาโต๊ะจีนถ่ายพรีเวดดิ้งสถานที่พิธีกรทุกอย่างครบหมดแล้ว ทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวก็เลยโมโหมาก ทำอะไรไม่ได้นอกจากตั้งสติค่ะ หา ออแกไนซ์ ใหม่ เท่าไหร่ก็ได้ยอมจ่ายทันที เพื่อจะให้งานแต่งเกิดขึ้นได้ พร้อมกับภาพ ออแกไนซ์ ชุดใหม่เข้ามาเตรียมงานจนเสร็จทำให้งานแต่งไม่ล่มค่ะ ล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จ่าเอกอัจฉริยะสารวัตรทหารเรือ เจ้าบ่าวคนดังกล่าวก็ได้เปิดใจเล่าว่าตัวเองและภรรยาวางแผนแต่งงานกันมานานกว่าหนึ่งเดือน ค่าจัดงานทั้งหมดในส่วนของ ออแกไนซ์ ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท มัดจำไป หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท วันรุ่งขึ้นจะถึงวันจัดงาน แต่ถูกส่งข้อความมาขอยกเลิกเพียงหนึ่งวัน เจ้าตัวยอมรับว่าตอนนั้นเนี่ยโมโหมากเลือดขึ้นหน้าเลย ส่วนภรรยาก็เสียใจแล้วก็โกรธมากค่ะ แต่เราทั้งคู่ให้กำลังใจกันและกัน พร้อมตั้งสติหา ออแกไนซ์ เจ้าใหม่ จนได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง ซึ่ง ออแกไนซ์ เจ้าใหม่ก็ยอมรับเงื่อนไขได้ว่างานจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และสามารถจัดงานได้ตามที่ตั้งใจไว้ค่ะ ส่วน ออแกไนซ์ เจ้าเก่าหลายคนบอกว่าสามารถฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้ ซึ่งทั้งคู่บอกว่าอยากให้โอกาส ออแกไนซ์ เจ้านี้ อย่าให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ส่วน ออแกไนซ์ เจ้าใหม่ทั้งคู่ก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยค่ะ